สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จะตรงกับวันพุธแรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะ ดาวราหูเป็นสีนทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมี 4 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีก 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่ 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีพฤษภนะครับในราศีพฤษภมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนมรณะดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพฤษภยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพฤษภ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีมังกร ในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนวินาศดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็น4กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนมรณะดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันเสาร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกัน4ราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีมิถุนในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีกันในราศีกันนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีธนูจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่ได้รับโชคนะครับราศีกันย์จะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก5ราศีนะครับก็คือราศีเมษราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือให้ร่วมทำบุญทอดกฐินที่วัดไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับจะทำเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาแต่ขอให้เงินทำบุญลงท้ายด้วย6บาทนะครับเช่น106บาท206บาทหรือ506บาทและเมื่อร่วมทำบุญทอดกฐินเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้น และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ